ครับวันนี้วันของคุณนายนะครับเขาจะต้องมาตลาดน้ำดอนหวายให้ได้นะครับเขาอยากกิน เป็ดลุงหนับนะครับเดี๋ยวเราไปหาเป็ดลุงหนับกัน คนเยอะเลยวันนี้ อันนี้ยังไม่ใช่ลุงหนับ
ลุงหนับอยู่ข้างในสุด
หรอ โอ้เป็ดเยอะเลยอ่ะ
110 บาท
น้ำยังท่วมอยู่เลยครับทุกร้าน ขายกันกลางน้ำ และแล้วเราก็ถึงนะครับลุงหนับในตำนาน80 ปี
มีหลายราคาเลย400 400
400
400ตัวละ400
300เฮ้ยคุณนาย
ฮะ อะไร
จำได้ว่า ตรงนี้ มันมีที่ขายเจ็ตสกีเออยู่นี่หว่า
ใช่ใกล้ๆมั้ง
ไปเผือกดีกว่า
อ้าวซื้อเป็ดก่อนดิ
ไม่ต้องซื้อแล้วไปเถอะ
ไม่ซื้อก่อน
ไม่ต้องกินแล้วไปหาเอดีกว่า
ไปถึงร้านแล้วไม่ยอมไม่ซื้อเนี่ยนะ
อุ้ยอันนี้มันน่าตื่นเต้นกว่าเก๋เจ็ตสกีพี่น้องสมาชิกเราน่าจะอยากรู้
โอ้
นะครับมันอยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง
เดี๋ยวกลับมาซื้อได้ไหมอ่ะงั้นอ่ะ
แถวบ้าน โอ้ถ้ามันไม่ปิดซะก่อนนะเดี๋ยวจะพามาซื้อแต่ตอนนี้ไปดูเจ็ตกันก่อน
ของเขาขายดีกลับมาเดี๋ยวก็หมดอีกอ่ะ
หมดก็ไก่วิเชียรหน้าบ้านโอเค
โอ้ย
ไป
สามาถึงนี่แล้ว
<laughs> ไปหาเอกันครับผม
โอ้
สวัสดีครับผมวี BIGBoat วันนี้ผมพามาดู โกดังแหล่งเจ็ตสกีที่คิดว่าใหญ่ที่สุดแล้วนะครับที่ผมเห็นมานะครับสำหรับเจ็ตสกีที่ช่องเราที่ออกไปก็คือเป็นเจ็ตสกีใหม่นะครับแต่วันนี้ พามาดูมือสองครับสำหรับท่านที่งบน้อยแล้วก็อยากจะเริ่มต้นเล่นเจ็ตสกีนะครับและที่นี่เขาก็รับ service นะครับซ่อมและดูแลเรือด้วยนะครับเขาจะเอามาจากไหนประเทศไหนยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของกันนะครับ คุณเอนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกำลังทำงานกันอยู่ เรือเยอะมากนะครับ เจ็ตสกี จริงๆเขาก็มีถึง jet boat อย่างนี้ด้วยนะครับ ถ้าจะสังเกตนะครับข้างหลังผมเนี่ยอะไหล่บานเลยครับ ทั้งนั้นเลยถึงบอกว่าน่าจะใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราคุยกับเอโทรศัพท์อยู่หรือเปล่าไม่รู้ สวัสดีครับเอ
สวัสดีครับพี่
วันนี้มาบุกถึงรังเล้ย
โอ ยเชิญเลยครับพี่ สบายดี
แนะนำหน่อยครับ อันนี้คือน้องเอนะครับ ถ้าในชื่อเพจชื่อว่าอะไร
ผมเอตังอย่างเดียวครับ
เอสั่งอย่างเดียว
ใช่
สั่งสังคังอะไรประมาณนี้
ประมาณนั้นครับ
ออกมาคุยกันออกมาคุยกัน ผมบอกว่า อันเนี้ยจะเป็นเจ็ตสกีมือสอง มันมาจากประเทศอะไรครับเอ
ใช่ครับ ประเทศญี่ปุ่นครับผม
อ๋อ นี่คือนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งหมด
ใช่ นำเข้าครับ
อันนี้ เราพามาดูก่อนว่า ไอ้อย่างที่เอาเข้ามาเนี่ยสภาพเป็นยังไง ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ ท่านอยากจะรู้แล้วใช่ไหมไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน
ครับผม
สำหรับท่านที่ไม่อยากเสียเงินหลายๆแสนนะครับ 7-8 แสน 6 แสน 5 แสน
ครับ ก็ หลักหมื่นก็มีให้เลือกเยอะแยะครับ
หลักหมื่นไม่ถึงแสนเนี่ยนะ
หลักหมื่นครับ ใช่ครับ
อย่างลำนี้คนนี้
อย่างลำนี้800ซีซีครับก็75,000ยามาฮ่า
75,000ยามาฮ่าด้วย
ใช่ครับ ยามาฮ่าครับ
แล้วอย่างเงี้ยคาวาเงี้ย
อย่างนี้ภาวะก็ขึ้นมาอีกนิดนึงก็ 88,000 89,000
อ๋อแต่ ซีซีมันเยอะกว่า
ใช่ครับ1,200ครับตัวนี้
1,200ขอดูเครื่องหน่อยได้ไหมขอดูเครื่อง
ใช่ 1,200 ซีซี
เดี๋ยวนะดูเครื่องกันหน่อยสภาพเป็นไงคือจริงพอเอาเข้ามาเอก็ service ให้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเครื่อง1,200แต่อันนั้นคือเครื่อง800
ร้อยครับ ก็เอามา service
ก็คือเอามาดูนะสมมติเสียก็มาซ่อมที่นี่
มาได้ครับผม
โอ้ทำไมถึงมาได้อะไรเยอะขนาดนี้
ครับมี spare ไว้หลายอย่างครับ
ยังไงก็มี ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับแล้วอย่างไอ้ลำแดงอะลำแดงซีดู
ลำแดงเป็นสี่จังหวะครับ
อ๋อลำแดงนี่4จังหวะพวกนี้2 จังหวะ
ใช่ ใช่
ถ้า4จังหวะน่าจะแพงขึ้นมาหน่อย
เป็นสี่จังหวะก็ประมาณแสนกลางครับพี่
แสนกลาง
ใช่ครับ
อันนี้ปีอะไรไม่รู้
นี้05ครับผม
05
2005ลำนี้43ชั่วโมง
สี่ โอ้
ครับ
ไอคนซื้อไปนี่แทบไม่ได้เล่นเลยมั้งเนี่ย
<laughs> ญี่ปุ่นจอดครับ
ญี่ปุ่นจอด
พวกนี้อันนี้สีก็จากญี่ปุ่นเลย ใช่ครับ
อ๋อเครื่องยังเนี้ยบอยู่เลยเว้ย
ครับก็ service ให้
เครื่องยังใหม่อยู่
เรียบร้อยหมดแล้ว
เป็นราคาที่เล่นได้เลยเนี่ย
ได้ครับ มือใหม่ซื้อทีเดียวจบไม่ต้อง เรื่องอะไรอะสองจังหวะบางทีเขาไม่ถนัดอะไรเงี้ยก็ สี่จังหวะไปเลย
คือมันเหมาะสำหรับแบบว่าคนที่อยากเริ่มต้นเล่นนะยังไม่อยากจะซื้อแบบ
ใช่
แพงๆหลายๆแสนนะครับเราก็มาซื้ออันนี้ก่อนเดี๋ยวตรงนี้อยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมบอกใจเย็นๆเราดูเรือกันก่อนว่าชอบแล้วค่อยมานะครับชอบแล้วค่อยมาเจ๊กยงเจ๊กยืนมีหมด
ครับ มีครับ ก็จะเหลือไม่เยอะแล้วครับเจ็ดยืน
ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเรือไอริสสูตรเข้มข้น เอ๊ะแล้วอย่างแขวนอยู่ข้างบนนู่นนะครับเอ๊ะ
ก็จะเป็น body เปล่าครับผม
ก็คือไม่มีเครื่องแล้วเครื่องเอาไปไหนอะครับ
ไม่มีเครื่องครับ ก็
ถอดออกมาไป
ยกลงมามั่งใส่เครื่องใส่ให้ลูกค้ามั่งอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่บางทีลูกค้าอยากได้เครื่องก็ยกเลย
ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นไอ้ที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยมันคือมาเป็นลำแล้วเอ๊ะมาถอด
ใช่มาเป็นลำรื้อทุกลำ
อ๋อรื้อมาถอดมาแกะแยกอะไหล่ขาย
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าอย่าง body เปล่าสมมติเรือแตกมาชนมาไม่อยากซ่อม
ใช่ ใช่
ก็เปลี่ยน body มันเลย
ลูกค้าก็หา body เปลี่ยน ครับ
คือต้องอย่างนี้ เอเนี่ยคือ ใช้บริการซ่อมเจ็ตเข้ามาหลายลำแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็เลยว่าพามาดูดีกว่าอย่างเครื่องพวกนี้เครื่องเป็นตัวตัวก็มีขายใช่ป่ะ
ครับ
นี่นะครับเครื่องโอ้โหนี่มีอะไรบ้างครับเนี่ยทั้งสองจังหวะ
ตัวนั้นซีดูยามาฮ่า
ซีดูอย่างอันนี้คือเป็นขายเป็นตัวตัวเลย
ใช่ค่ะเป็นตัว
มาลงแล้วอันนี้คือเครื่องที่ประกอบเสร็จแล้วแล้วก็พร้อมใช้เอาง่ายๆอ่า
ใช่ครับ ก็คือเครื่องญี่ปุ่นแต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไร ครับ
ฮะ
ถ้าลูกค้าอยากได้ก็ติดเครื่องวัดกำลังอัดให้ดูอะไรเงี้ย
ถ้าเท่าที่ผมดูนะครับตอนนี้นะ โอ้โหเอ็ดเคล เดี๋ยว ไม่รู้จะพูดยังไงอ้าวหันกล้องกลับไปนู่นนะครับดูทางนู้นแทบจะทุกชิ้นส่วนของเจ็ตสกีเลยมั้งเอ๊ะ
ได้ครับ พวกอะไร body ครับ
body
ใช่
ทุกอย่าง
อะไร body เปลือกคิ้วเคิล แฮนด์ อะไรเงี้ยครับ
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นพวกไอ้ water box ครับ
water box
ก็จะมีพวกอะไรเครื่องยนต์บ้างอะไรบ้างครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
อันนี้มันมีถึงรุ่นไหนเนี่ยเอ๊ะ
ก็
รุ่นใหม่ๆมียัง
รุ่นใหม่ๆก็ยังไม่เท่าไหร่ครับรุ่นใหม่ๆส่วนมากไม่ได้รื้อครับขายทั้งลำ
อ๋อขายทั้งหลับ
ใช่
เรื่องอะไรจะลืม
ใช่ไม่ได้ค่อยได้รื้อ
เพราะฉะนั้นคนเล่นเจ็ตสกีเก่าไม่ต้องกลัวเรื่องการที่จะหาอะไหล่
ครับ
เลย
นะครับพวก
นะครับที่นี่เยอะแยะลูกส่งลูกสูบเนี่ย
สูบมือสองข้อวงข้อเหวี่ยงอะไรเงี้ยก็ มีไว้บริการอยู่ ครับ อยากได้ที่เครื่องเรารื้อที่เครื่องให้อะไรให้ว่ากันมา
ฮะ เดี๋ยว อยากได้ที่เครื่องนี้รื้อลำให้เลย
หรือ อยากได้เครื่องที่เรือหรือเอา
รื้อเอาเลย
ครับราคามาว่ากัน
เออ ราคาเครื่องดีกว่าเอ๊ะเครื่องอย่างเงี้ยตวงประมาณเท่าไหร่เฉลี่ย
ถ้าเป็นพวก700 ซีซีคาบูเดี่ยวยามาฮ่าก็35,000 38,000
อ่า
พร้อมชุดไฟ
พร้อมชุดไฟ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นสี่จังหวะมีปะ
สี่จังหวะก็จะมีซีดูอย่างเดียวฮะ
อ่าฮะ
ตัวหนึ่งก็ไม่มีชุดไฟก็90,000
90,000ฮะ
100,000ก็ต้องมี
เครื่องอะนะ
ครับใช่ครับบางทีต้องแยกกันพี่ระหว่างซื้อเรือเป็นลำกับซื้ออะไร
อ่า
ครับบางคนต้องเข้าใจ
อืม
อะไรเงี้ยครับ
โอ้ยงั้น แล้วอีซีดูลำแดงเมื่อกี้ไอ้150,000นั่นน่ะ
ครับ
เครื่องอยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
อย่างตัวนั้น150,000เครื่องพร้อมก็ต้องมี12
อ๋อ body มันไม่กี่ตังค์
ใช่
เท่ากับไอ้ราคาเรือพวกเนี้ยมันอยู่ที่เครื่อง
ใช่ครับบางทีคือเขาซื้ออะไรครับ
นะครับ อืมอืม
ต้องแยกกัน
อืมอืม
ครับ
สำหรับเรือที่เอเอามาขาย สมมตินำเข้ามาแล้วก็เอามาเช็ดล้าง แล้วก็ service เครื่อง
ครับ
คือลองสตาร์ทลองอะไรทั้งหมด ใช่ไหมครับอย่างเนี้ยกำลังทำอยู่ใช่ป่ะ
ครับใช่กำลังตรวจเช็คให้
นี่นี่นี่ อันนี้คือยังไงครับนี่ก็
ก็
ไม่มีเครื่องยกเครื่องออก
ใช่ยกออกเพื่อจะดูด้านล่าง
อ่าฮะ
เรื่องระบบลูกยางอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อนี่นี่นี่ดูครับกล้องจะชัดหรือเปล่าข้างล่างนี่คือเขาล้างทำความสะอาดให้ใหม่หมดเลย
ใช่ครับ ถังน้ำมันล้างอะไรเงี้ยครับเนี่ยเช็คลูกยางแท่นเครื่องอะไรพวกนี้ครับ
ถังน้ำมันล้างให้หมด อ่า
ขาดเปลี่ยนอะไรเงี้ยครับใช่
ก็คือคนเล่นมือสองก็มั่นใจได้แน่นอน
ครับ ล้างระบบเนี่ยล้างขบงขบู ก็จัดการให้หมด
อ่ะฮะ อืม
สุดท้ายก็คือไปลองน้ำ
ไปลองวิ่งก่อน
ใช่ถึงจะมาตั้งขาย
ชอบไหม อ่าฮะแล้วคนมาซื้อ
ใช่ครับ ใช่ก็พาไปลองน้ำ
ก็ต้อง คนมาซื้อก็พาไปลองก่อนนะครับตรงนี้มันมีที่ลองใช่ป่ะ
ใช่ครับ ก็ถ้าน้ำไม่เยอะก็จะแม่น้ำท่าจีน
อืม
ตลาดน้ำดอนหวายใกล้ๆใช่ครับ
อ่าฮะ เนี่ยเริ่มบอกแล้วว่าอยู่ตรงตลาดน้ำดอนหวายนะครับ
ครับ
เริ่มบอกแล้วเดี๋ยวเราปักแผนที่ให้เดี๋ยวเราปักแผนที่ให้ เรือแล้วครับเอ๊มีเรือเข้ามาไหมจากญี่ปุ่นเอ๊เอาเข้ามาไหม
ก็มีบ้างครับจะเป็นพวกเรือตกปลาเรือรู
อ่า
12 ฟุตอะไรเงี้ย15 ฟุต
แต่มันไม่ได้อยู่ตรงนี้
ก็ไม่ได้อยู่ครับก็กลางอากาศเลยพี่
หรือขายหมดแล้ว อ๋อยังมาไม่ถึงไทยขายแล้ว
ใช่ครับ
ถ้างั้น ท่านผู้ชมอยากได้ขึ้นมาอย่างเงี้ยยังไงต้องติดต่อแล้วก็สั่งจองไว้ก่อนต้องไป
ได้ครับก็
ติดต่อตามเพจว่าจับอันไหนมาได้
ใช่ครับ
ใช่ป่ะแล้วก็ซื้อกันตอนนั้นนะครับ
ประมาณนั้น ก็ให้คนที่ญี่ปุ่นรายงานมาให้
อืม
ครับ
ตรงนี้ทั้งหมดคืออะไหล่เจ็ตสกีอะไหล่เรือมีหรือเปล่าเอ๊
อะไรเรือน้อยครับ
น้อยใช่ไหม
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ก็คือเอถนัดเจ็ต นะครับก็เลยจะมีแต่เจ็ตนะครับส่วนเรือก็ กลางอากาศตลอด jet boat ก็ไม่เอ
ก็มีครับมีแต่นี่มันจะมีเหลือแต่
อย่างลำนี้
body ครับตัวนี้
อ๋อเหลือแต่ body แล้ว
ใช่ ตัวนี้เรืออเมริกาครับ
ก็คือพูดง่ายๆคือกูแกะเครื่องเอามาขายแล้ว
ตัวนี้ได้ที่อเมริกามาไม่มีเครื่อง
อ๋อคือไม่มีเครื่องจากนู่น
ใช่ครับ ทีแรกจะปั้นอยู่ก็ไม่ต้องปั้นแล้วครับอะไรลูกค้าก็ซื้อไป
อ่า
ครับ
ไม่มีหมด ตอนนี้มีเรืออะไรจี๊ดๆอยู่ก็
ก็จะมีตรงโซนตรงโน้นที่
โซนนี้
service แล้วอะไรแล้ว
อืม
ตั้งขาย
ถ้าสมมุติว่าคนที่บอกเอ้ยฉันยังไม่ชอบตรงนี้ ส่วนมากเนี่ยเดือนไหนที่เรือเข้ามา
จริงๆมันมีเข้าตลอดนะพี่
จริงๆแล้วเรือ
เรือที่ใช่
มีเข้าอยู่เรื่อยๆทุกเดือนเหรอ
มันเข้าเรื่อยๆครับใช่ บางทีอาจจะเดือนครึ่งเนี่ยครับมันอยู่ที่ว่าของฝั่งนู้นมันได้
อืม
มาเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ถ้าเยอะแล้วก็ใส่ได้เร็ว
อืม
อะไรเงี้ยครับ
เนี่ยดูนะครับเขาจะเก็บทั้งหมดเลย เนี่ยภายในอย่างเงี้ยนะครับล้างทำความสะอาดไม่มีคราบน้ำมันเอาออกหมดเลยใช่ไหมเอ๊
มีพวก ท่อน้ำมันท่อน้ำ
อ่าฮะ
อะไรพวกนี้พี่บางที กว่ามันจะมาวิ่งที่เราอีกเนี่ยมันจอดมาเนี่ยพี่
อืม
ก็ต้องยกขึ้นมาดู
ฮะ
ท่อแตกท่ออะไรเราได้เห็นไงพี่
อืม
ใช่
ก็คือเอาง่ายๆว่า เหมือนซื้อเรือใหม่เลยแต่เป็นยังเป็นอะไรเก่าอยู่ใช่ไหมครับก็คือดูแลทั้งหมดแล้ว
ใช่ครับ ใช่
วันนี้ พามาดูเจ็ตสกีมือสองแบบนี้ราคาย่อมเยานะครับสำหรับคนที่จะเริ่มเล่นเจ็ตสกีนะครับไม่อยากเสียเงินเยอะ ลองติดต่อน้องเอนะครับที่นี่ตรงไหนครับน้องเอเขาเรียก
ก็อยู่ใกล้ตลาดน้ำวัดดอนหวายครับ
อยู่ใกล้ตลาดน้ำวัดดอนหวายจริงๆเมื่อกี้ผมจะมาก็ยังให้เขาส่งแผนที่ให้ใหม่นะจำไม่ได้แต่รู้ว่ามันอยู่ใกล้
ใช่ พุทธมณฑลสาย5ครับผม
พุทธมณฑลสาย 5
ใช่ครับใกล้ๆตลาดน้ำวัดดอนหวาย
นี่เดี๋ยวผมลงเบอร์ไว้ให้นะครับไม่ต้องโทรมาหาผมนะโทรหาเขาเบอร์อยู่ตรงข้างล่างนี่นะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ Facebook ไปติดตามกันเอาเองนะครับ แล้วก็ใครอยากได้เรืออะไรก็สอบถามเอดูวันนี้ไปดีกว่านะครับเที่ยวตลาดน้ำบ๊ายบายครับ
สวัสดี
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับเอบ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ